อัปเดตนะครับ อัปเดตปลาปลาฟอร์มนะครับปลาฟอร์มชุด Blackchild เข้าสีล่าสุดวันนี้นะครับ วันนี้นะครับวันนี้สิบห้านะครับสิบห้ามกรา สิบห้ามกรานะครับเหลือเบอร์สามนะครับ เหลือสาม อันนี้ปลาเพิ่งกินอาหารนะครับเพิ่งให้อาหาร หนึ่งตัวนะครับเบอร์สาม เบอร์สี่นะครับ เบอร์สามนี่สามร้อยนะครับเบอร์สี่สี่ร้อย เบอร์ห้านี่ห้าร้อยนะครับ ปลาเพศผู้นะครับปลาเพศผู้ ไซส์สามนิ้วนะครับ วัดจากปากถึงปลายหาง ตัวนี้ตัวเมียครับเบอร์หก เบอร์เจ็ดนี่เป็นตัวตัวผู้นะครับตัวเล็กสุด หัวเดินแล้วนะครับหัวดันแล้ว เบอร์เจ็ดตอนนี้ราคาขึ้นนะครับ เป็น ขอชมก่อนนะครับขอดูรายละเอียดก่อน เบอร์เจ็ดนี่ห้าร้อยนะครับตัวเล็กนะครับห้าร้อย หัวเขาเริ่มดันแล้วนะครับดันแล้วถ้าดันตามลักษณะนี้นะครับจะเดินอีกนะครับ ดันขึ้นเรื่อยๆ แสงสว่างนะครับ อันนี้เบอร์แปด เบอร์แปดนี่ห้าร้อยนะครับตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะ ยังไม่ขึ้นราคานะครับตอนนี้ยังเท่าเดิมอยู่ยังห้าร้อยอยู่นะครับ Blackchild นะครับ Blackchild เข้าสี่ นี่เบอร์เก้าครับ เบอร์เก้าก็ห้าร้อย วันนี้นะครับอัปเดตครับสิบห้ามกรานะครับ เหลือหกตัวนะครับหกตัวครับที่เป็นตัวผู้ครับหกตัว Blackchild สี่นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ พ่อพ่อปลาได้ตายไปแล้วนะครับไม่ได้ทำต่อนะครับ ถ้าตัวตัวนี้จะเป็นโคโลคอลนะครับตัวนี้พันสอง ตัวนี้พันสองสามนิ้วครึ่งครับสามนิ้วครึ่ง ตรงนี้พันสอง นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับราคาที่บอกคือไม่รวมส่งนะครับ ปลาอยู่ใกล้สนามหลวงสองกทม ซอยทวีวัฒนาหนึ่ง เบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า หก หก เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก ศูนย์ เก้า เก้า หก หก เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก เมมเบอร์แล้วทักไลน์ได้นะครับ หรือโทรมาเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครสะดวกก็มารับที่บ้านได้นะครับเพราะว่าถ้ามารับเองเนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้องเสียค่าส่งนะครับ